โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อู่ช่างไม้นะฮะนี่เลยครับผมอู่ช่างไม้บรรลัยการช่างนะครับผม ตอนนี้เรามีรถประจำอู่แล้วนะทุกคนนะนี่ครับรถอู่นะนี่ครับขอบคุณบังเอ็กซ์ด้วยแล้วกันนะครับที่ส่งรถมาให้เล่นนะ เป็นรถกระบะแบบว่ารถกระบะแบบขนอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะก็จะมียางรถนะมีกระทะนะครับผมมีปั๊มลมนะฮะนี่เลยครับมีโน้ตบุ๊กด้วยโอ้โหอย่างสุดอะบอกเลยนะครับ คันนี้เอาไว้แบบวิ่งอะไรประจำอู่นะครับผมนี่เลย เป็นอีซูซุไม่ใช่อีซูซุดิ โอ้เป็นโตโยต้ารีโวนะครับผมโอ้โทษทีฮะนี่ครับโตโยต้ารีโวครับผมนี่เลยครับผมอู้โชว์ห้องเครื่องด้วยนะนี่ ดูดิสวยมากเลยครับ นี่ฮะล้อนี่ก็เป็นล้อ อะไรวะเนี่ย ล้อเขากวางหรือเปล่านะครับโอ้สวยมากเลยครับ นี่ฮะด้านหลังเป็นล้อบรรทุกนะทุกคน นี่ครับประตูเคปล่านะฮะทุกคนนะสวยมากเลยครับ นี่เดี๋ยวมาโชว์ระบบไฟสักหน่อยนี่ระบบไฟครับผม โอ้สวยงามครับสวยงามนะฮะคันนี้ สวยงามอีหลีครับผมสวยงามอีหลีนะฮะ <laughs> ขอบคุณบังเอ็กซ์แล้วกันนะครับอ่ะ โอเคคลิปนี้ครับทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าปกคลิปไปแล้วแหละนะฮะพอดีนะครับมี FC นะครับผมเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะฮะ วันนี้ก็เลย จะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไปซื้อรถไถเก่านะทุกคนนะไปซื้อรถไถแบบมือสองแบบโคตรเก่าอ่ะเป็นรถไถฟอร์ดนะฮะพอดีผมก็ได้ทำการจ่ายตังค์ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับทุกคนนะ ก็ ผมซื้อมาในราคา100,000นะ รถคันนี้ซื้อมาในราคา100,000เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์นะครับผมไปบรรทุกมา เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบกันนะครับประกอบใหม่ทั้งคันเลยนะเอามาทำใหม่ modify ใหม่ทั้งคันเลยอ่ะทุกคน จากรถเก่าๆเนี่ย มาเดี๋ยวพาไปรับรถก่อนนะอยู่ไม่ไกลครับ นี่เลยอยู่ในเมืองครับอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนี่แหละนะฮะ ไปครับ รถไถฟอร์ดนะเรียกร้องกันมาเยอะซะเหลือเกินครับจัดให้เลยนะฮะ จัดให้หล่อๆครับจัดให้หล่อๆบอกเลย ซื้อรถเก่ามาแต่งอีกแล้วครับคอนเทนต์เรา <laughs> คอนเทนต์แบบโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปดูรถครับเดี๋ยวพาไปดูรถ นะฮะว่าสภาพมันเป็นยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวพาไปดูสภาพรถก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจนะฮะ โอ้ยขับได้เปล่าอะไรเงี้ย โอ้ผมซื้อมาแพงอยู่นะ100,000เนี่ยนะครับถือว่าแพงอยู่รถไถ นะครับเดี๋ยวเอามาแต่งขายกันนะทุกคนนะ มาดูว่าเราจะแต่งออกมาได้สวยหรือเปล่านะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะเดี๋ยวเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ไปครับ นี่เลี้ยวไปเลย เดี๋ยวไปเอารถที่ฟาร์มนะฮะ รถเก่าครับ รถเขาแบบตั้งแต่รุ่นปู่อะไรเงี้ยรุ่นปู่รุ่นทวดนะฮะ นะครับผม รถอายุแบบหลายสิบปีมากเลยนะฮะ ไปครับ นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปที่ฟาร์มนะ จ่ายตังค์ซื้อเรียบร้อยนะฮะเล่มพร้อมโอนนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้ สองเพลาครับ นะ สองเพลาครับรถไถคันนี้ เดี๋ยวเอามาแต่งเป็นเอามาดัดแปลงนะครับผมเป็นรถไถฟอร์ดเพลาเดียวนะ รู้สึกชอบนะฮะชอบเพลาเดียวมากกว่า โอเคครับผมเจ้าของบ้านน่าจะไม่อยู่นะเห็นจอดรถไว้นะ ไหนมาดูซิดูซิโอ้โหเป็นไงทุกคน ไถครับรถไถคือรถคันนี้ไม่ได้ใช้งานมาแบบเป็นเวลานานมากเลยนะเห็นเจ้าของบอกนะทุกคน แต่สภาพก็มีสนิมครับก็นั่นแหละครับ นี่ฮะ ก็น่าจะพอซ่อมได้อยู่นะครับเห็นเขาบอกว่าใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้วไม่ได้สตาร์ทนานลองสตาร์ทดูก่อนครับผม เอ้ยเกือบสตาร์ทติดว่ะ อายา รู้สึกว่าเป็นท่อซิ่งด้วยครับคันนี้นะ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเอาจริงเอาจังหน่อยครับผม นี่โอ้โหเป็นไงครับผม ไหนมาลองใช้ไฮดรอลิกดินี่โอ้ยังยกใบดันได้ครับ โอ้ขับได้นะทุกคนนะขับได้ครับ ยังใช้งานได้ปกติเลยครับผมแต่สภาพก็ ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวพามาดูก่อนครับ สนิมนะฮะนี่ฮะก็หลังคานี่คือแบบมีแต่โครงเหล็กนะไม่มีหลังคาครับ ขึ้นสนิมครับ แล้วก็ ตรงซุ้มล้อบังโคลนตรงนี้ก็สนิมครับ มาดูไฮดรอลิกด้านหลังครับก็ยังสภาพดีอยู่นะฮะ นี่เลยครับก็มีสนิมครับผมอุ้ยน่าจะเก็บงานเยอะอยู่ครับผม ล้อก็ขึ้นสนิมอ่ะโอ้โหล้อนี่แบบต้องเอาไปทำใหม่อ่ะนะฮะ ยางก็ยังมีดอกอยู่นะครับผมก็เอาไปขัดเงาก็น่าจะใช้ได้ นี่ครับแขนดันนะทุกคน โอ้ขึ้นสนิมหมดเลยครับผมดูดี โอ้โห <laughs> ดูครับ สภาพก็สมราคานะทุกคนนะมันใช้งานได้นะ อันนี้เครื่องครับเครื่องก็สนิมเหมือนกันนะ ส่วนสีก็โดนแดดโดนอะไรก็ลอกไปหมดแล้วนะฮะเพราะว่ามันอายุหลายสิบปีแล้วนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับ รถไถนะฮะรถไถฟอร์ด เดี๋ยวเราจะเอาไปที่อู่ของเรากันนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปแต่ง นะครับเอาไปทำใหม่ทั้งคันเลยครับผม เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกมาหล่อแค่ไหนนะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ย้ายขึ้นเทรลเลอร์ก่อนโอ้มีแรงไหมเนี่ยไม่มีแรงเหรอ โอเค มาครับก็ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ ไปครับผม เดี๋ยวย้ายไปที่อู่ครับ เดี๋ยวจับแต่งใหม่หมดเลยเนี่ย รถไถฟอร์ดครับผม คันโคตรเก่าอ่ะบอกเลย ซื้อมา100,000ครับซื้อมาแบบไม่เสียดายตังค์เลยนะฮะ เอามาแต่งใหม่ครับ ของแท้ครับของแท้ ไปครับ อู่ช่างไม้ครับผมรับจบนะฮะวันนี้ นะครับผมออเดอร์แรกเราครับงานแรกนะฮะของอู่เราก็คือแต่งรถไถนะฮะ คลิปหน้าอยากให้เอารถอะไรมาแต่งครับอยากให้ทำรถอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ โอ้รถไหลว่ะสงสัยไม่มีเบรก สงสัยรถคันนี้ไม่มีเบรกครับ โอ้ ไหลไปชนด้านหน้าเลย ไปครับ อ๋อ สุดยอดเลยครับ หลบครับหลบหลบหลบ นะฮะหลบหลบหลบ วันนี้รีบเอารถไปแต่งนะครับ คนข้ามถนน เดินไปดูเลย มาแล้วครับ <coughs> มาแล้วมาแล้วมาถึงอู่แล้วนะฮะ นี่เลยครับ นี่เลยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอู่เล็กแล้วกันนะครับ รถคันเล็กนะทุกคนนะต้องเอาเข้าอู่นี้ครับ นี่ครับ อู่เราครับผม อู่ผมอู่ใหญ่นะรองรับรถได้เยอะครับ ใครมีงานก็ส่งมาทำได้นะทุกคนนะ ใครมีงานครับใครมีงานแบบแต่งรถอะไรเนี่ยรับจบครับผม เอาละครับ นี่เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งรถกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะนี่ครับ เดี๋ยวจะทำใหม่เลยเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะทุกคนนะว่ามันจะหล่อแค่ไหนครับก็เดี๋ยวไปดู ตอนทำรถด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมก็ เข้ามาอยู่ในขั้นตอนการทำรถแล้วนะฮะนี่เลยครับผม อันดับแรกนะฮะเราก็จะทำการ ทำสีก่อนเลยครับไอ้พวกที่เป็นสนิมนี่นะทุกคนนะทำสีแล้วก็ใส่หลังคานะครับนี่เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับผม อันนี้เป็นท่อนะทุกคนนะ ท่อนี้เราก็จะเอาสนิมออกนะครับเอาสนิมออกเลย โอเค ปึ๊บนี่ใหม่เอี่ยมเลยครับ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ครับนี่ใส่ที่หุ้มด้วยครับผมนะ ชึบนี่ครับ โอเค <coughs> อ่ะ แล้วก็ ตรงแขนตรงนี้ครับตรงแขนตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นรถไถฟอร์ดเนาะ รถไถฟอร์ดมันต้องแบบเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงิน โอเคสีน้ำเงินสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบไหนวะนี่ 0.3 โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ได้แล้วนะฮะ รถไถฟอร์ดครับ แล้วก็ตรง ไฮดรอลิกตรงนี้นะ ไฮดรอลิกตรงนี้ครับก็ 0.3 เหมือนกันนะ โอเค 0.5 0.5 โอเคครับนี่ แล้วก็แขนดันครับผม แขนดันนะฮะ 0.3 0.5 เหมือนกันนะครับ โอเคครับ <coughs> แล้วก็ตรงเพลาครับเพลานี้เราแปลงนะทุกคนนะ นี่ฮะเราจะแปลง เดี๋ยวเอาเป็นสี สีดำแล้วกันนะครับ โอเคสีดำสีดำครับสีดำ สีดำเงาเงาครับผมนี่เลย นะครับ ส่วนแขนก็ทำสีเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำแบบเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะทุกคนนะเปลี่ยนชุดเสื้อมันใหม่นะทุกคน เดี๋ยวมาใส่หลังคาก่อนนะครับ <laughs> หลังคาครับผม หลังคานี่ก็เอาเป็นสีอะไรวะสีขาวไหมอ่ะหลังคา น่าจะเป็นสีขาวหรือเปล่าวะหลังคาเอาสีขาวแหละ อยู่ไหนวะหลังคาเมื่อกี้ ปึ๊บ อันนี้ก็เอาเป็นสีดำครับ นี่โอเค ใส่หลังคาแล้วนะฮะก็ดูดีขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนตรงซุ้มล้อครับผมก็ทำสีขาวครับนี่ฮะ นี่ทำสีขาวครับนี่สวยๆ มาครับผมเหลืออะไรอีกเหลือเครื่องเหรอ เครื่อง ไม่รู้ว่าวางเครื่องตัวเดิมนี่จะได้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นสีดำแล้วกันนะทุกคนนะตรงพวก ชุดเกียร์มันนะทุกคน ผมจะเป็นสีดำนะ นี่ครับปึ๊บโอ้สวยขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ มาอะไรต่ออีกเหลืออะไรอีก ชุดเบาะอันนี้ชุดห้องเครื่องครับนี่ฮะ เดี๋ยวทำสีเครื่องก่อนครับยิงทรายครับยิงทราย <laughs> ไปเรื่อยครับ เครื่องสีดำนะเครื่องนี้ต้องตัดดำเท่านั้นนะทุกคน เรานี่แบบต้องตัดสีดำเท่านั้นนะฮะสำหรับเครื่องครับ นี่อันนี้ก็เป็นพวก ชุด อะไรวะ ไอ้พวงมาลัยนะชุดเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ช่างมาเถอะนะครับ ผมก็นึกชื่อไม่ออกเลย สีน้ำเงินก่อนครับผมแล้วก็อันนี้เรายิงทรายออกแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเครื่องกันนะครับ นี่ฮะเราจะเอาเครื่องออกครับปึ๊บนี่โชว์ห้องเครื่องด้านในนะ นี่ครับอันนี้ห้องเครื่องครับ <laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้ มาใส่บันไดบ้างครับ ชึบนี่ฮะบันไดสีดำ ฟ้าตัดดำอ่ะตอนนี้ก็ได้ประมาณ 50% อยู่นะครับ มาตรวจงานก่อน นี่ โอเคสวย นะครับมาทีนี้เรามาวางเครื่องใหม่กันนะครับเดี๋ยว save ไว้ก่อนนะ save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพังนะฮะ นี่ save ไว้ก่อนครับ save ไว้ก่อนโอเค แล้วก็เอาเครื่องมาครับผมเครื่องอยู่ไหนวะ เครื่อง import เครื่องเข้ามา เอ้ยเราต้องไปแงะเครื่องมาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเราจะเอาเครื่องอันนี้ใส่ครับเป็นเครื่อง8210นะฮะของ Ford รุ่นนี้นะครับผมนี่ โอเค ไปครับเอาไปเลยครับผม นี่เอาไปเลย ตั้งชื่อไปครับ อ่ะ แล้วก็กลับมาที่รถของเราครับ คันนี้ ไปครับ import เข้ามาครับผมนี่ครับ เอาเครื่องมาวางแล้วครับเครื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้เครื่องตัวเดิมนะผมคิดว่าเครื่องตัวนี้มันสวยกว่าครับ เครื่องตัวนี้นะผมจะใช้แค่ชุดเสื้อมันนะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอาเข้ามาก่อนแล้วกันครับ เข้ามาวางก่อน อันนี้หรือเปล่า น่าจะอันนี้ครับ Ctrl V วางเลยครับปึ๊บอู้เครื่องนี้ใหญ่มากครับเดี๋ยวเราต้องปรับขนาดลง เดี๋ยวเอาเครื่องอันนี้ออกก่อน โอเคครับนี่เครื่องครับเครื่องอันนี้เครื่องนะ ปึ๊บ อะไรต่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะโอ้โห <laughs> อันนี้ฮะ อะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดู texture ก่อนครับผม texture มันมีนะทุกคน texture มันเยอะมากไม่รู้ว่าอันไหนบ้างอ่ะ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะ เราต้องหา texture มันมาใส่นะครับ ฮึบ เดี๋ยวขอยัดหา texture ก่อนนะทุกคน texture อยู่ไหนเอ่ย texture มีอันไหนบ้างวะเนี่ย Ford โอเค Ford อยู่ไหนเอ่ย ต้องใช้เวลานิดนึงนะ texture มันแบบมันซ่อนไว้เยอะมากเลยครับรถฝรั่ง นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย4610ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ มันคืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดู ตัวนี้ครับ มันจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ เนี่ยเครื่องหมายแบบนี้นะฮะ อ๋อมันอยู่ใน Ford 7810นี่ว่ะ นี่เจอแล้วปึ๊บนี่โอเค ตัวนี้เป็นโลโก้ Ford ครับไป โลโก้ Ford อยู่ไหนวะ เราต้องไปดูไอ้ตัวเดิมมันนะ นี่ครับโลโก้ Ford เป็นตัวนี้นะฮะ texture เยอะครับผมต้องใช้เวลาใส่ texture นานนิดนึงครับ โอเค TW5 อันนี้ก็น่าจะใส่เป็น ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ตัวไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอยัดหาก่อนนะครับ เป็นตัวนี้ครับ Ford ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้หรือเปล่า ปึ๊บโอ้แล้วทำไมเป็นสีดำอ่ะ เอาแล้ว <laughs> บอเน็ตอันนี้อ๋อมันเป็นสีดำเหรอ ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อมันต้องใส่เป็นตัวนี้อ่ะ ต้องจำเอาครับมันเป็นรูปแบบนี้นะ โอเค รูปไหนเอ่ย ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องดูใหม่ <laughs> รูปนี้เหรอ โอเค ผมเจอแล้ว อาจจะเป็นรูปนี้ครับ ฮึบนี่ แล้วก็อันที่สองครับผม เป็นรูปอันนี้ ที่สอง อันที่สอง อันนี้หรือเปล่า โอเค เจอแล้วนะฮะ อันนี้ครับ อยู่ข้างๆกันนะ ปึ๊บ โอเค โอ้ มันจะเป็นสีเปื้อนนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับ ได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามาจัดวางครับ ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางนะทุกคนนะ โอเค ขั้นตอนการจัดวางเนี่ยมันจะยากนิดนึงครับสำหรับผม นี่เลยครับ ชึบนี่ โอเค มันจะใหญ่นิดนึงครับ ต้องปรับขนาด <laughs> ปรับขนาดครับผม จะใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตจัดใหม่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลา นิดนึงครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค มันเหมือนจะไม่ค่อยเข้าบล็อกกันสักเท่าไหร่อะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส <laughs> แต่ว่าซีหน่อยก็ดีนะ มันก็ไม่เข้ากันเกินนะครับ เดี๋ยวหุบเข้าอีกนิดนึง ชึบแบบนี้ครับ ชึบ โอเค เดี๋ยวเราหาอะไรมาปิดตรงนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ขยายหน่อย โอเคเฮ้ยสวยยังครับนี่ฮะฟอร์ดครับฟอร์ด นะเดี๋ยวนะ ตรงนี้ผมว่าเอาเป็นสีขาวดีกว่า นี่ครับปึ๊บนี่ โอเคสีขาวสวยกว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมาทำสีใหม่ให้มันแบบเข้ากันกับตัวนี้นะ นี่สีน้ำเงินเนี่ย ไปเดี๋ยวเริ่มใหม่ครับ 0.8 โอเค 0.1 0.2 0.7 โอเคครับนี่เข้ากันแล้วครับ สีอาจจะต่างกันนิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อย 0.6 0.6 เหมือนมันจะนี่เกินไป โอเคครับนี่สีน้ำเงิน มาครับเดี๋ยวมาแก้สีที่แขนก่อน 0.6 แล้วก็ 0.2 โอเคน่าจะพอจะเข้ากันได้อยู่นะ 0.5 อ๋อ โอเค เข้ากันไหมนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเข้ากันหรือเปล่า 0.1 เหรอ โอเคครับมืดๆแบบนี้แหละชอบ 0.5 0.1 0.1 โอเคครับ แขนครับ 0.5 0.1 สวยเลยครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาแก้สนิมอีกนะฮะ สนิมตรงนี้ครับ ชึบเดี๋ยวเอาเป็นสีดำแล้วกันนะตรงนี้ สีเลดก็สวยแต่เอาสีดำดีกว่า พึบพึบพึบโอเค พอได้อยู่นะทุกคนนะ นี่ครับผม ไม่หล่อจริงๆเลยครับ สีมันจะถลอกนะแต่ว่าเข้าเกมไปมันจะไม่ถลอกนะทุกคน สีมันอาจจะดูถลอกอ่ะ นี่ครับ Ford อะไร Ford 8210โอ้สวยเลย หลังคาครับอันนี้หลังคาสีขาว เดี๋ยวลองเอาหลังคาสีน้ำเงินดีกว่า สีน้ำเงินไม่รู้ว่าจะเข้าไหมนะ 0.5 0.1 นี่ครับอันนี้หลังคาสีน้ำเงิน หลังคาสีน้ำเงินก็เข้าครับ โอเคเหลือไฟอ่ะ ไฟผมยังไม่ได้ใส่เลยครับ แล้วก็เก็บงานตรงนี้ฮะ <laughs> ตรงนี้มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่อ่ะ นะครับไม่ค่อยลงรอยกัน โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนตอนนี้ปล่อยไว้ก่อน นี่ครับ ไฟตรงนี้เดี๋ยวหามาใส่ดีกว่าเว้ย นี่ครับไฟ ตรงนี้นะไฟทำไมเป็นสีแดงวะ เดี๋ยวปิดไว้ข้างนึงครับ นี่ โอเคเรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนี่เลยครับ ไปทีนี้เราไปเข้าเกมกันดีกว่านะฮะ นี่ก็ทำเสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถไถฟอร์ดนะฮะจากที่เราเอาไปแต่งนะครับผมนี่เลยครับ โอ้รถไถฟอร์ด8210นะครับนี่เลย นะฮะอันนี้คือแบบว่าก็ เสร็จประมาณ 80% แล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยว ที่หลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแบบว่า ไป modify เพิ่มเติมอยู่นะทุกคนนี่ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผมมีเวทแดงครับผมนี่สวยๆครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง นะฮะแปลงเป็นรถไถ2เพลาครับนี่เลยครับมีไฟนะ ฮะ <laughs> ไฟด้านหน้าครับใส่มาสีดวงเลยครับผมนี่เลย นี่ฮะไปทำสีใหม่ครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อใหม่นะทุกคนนะ นี่เลยครับผมเป็นชุดเสื้อมือสองครับ แล้วก็เป็น ห้องเครื่องครับผมตัวเดิมนะแต่ว่าเอาไปยิงทรายแล้วก็ทำสีใหม่ นะฮะอันนี้เป็นท่อครับใส่หลังคามานะตอนนี้ก็ทำสีใหม่ครับนี่เลยด้านหลังครับ นี่สีดำครับโอ้โหดำแดงเริ่มมานะฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับรถไถฟอร์ดเรานะ เดี๋ยว ผมจะเอาไปทำต่ออยู่นะครับเพราะว่าถ้าทำตอนนี้น่าจะคลิปยาวนะครับเดี๋ยวเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ